นามัสเตค่ะทุกคนครูวี่นะคะ วันนี้วี่อยากจะมาแนะนำโยคะสั้นๆ ง่ายๆสำหรับมือใหม่สำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยเล่นโยคะมาเลย ก็สามารถทำได้นะคะ และหลังตอนท้ายเราก็จะมาฝึก affirmations ด้วยกัน เดี๋ยวจะแนะนำและบอกอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ท่า child pose ก่อนเลยท่าง่ายๆ คือท่าเด็กนะคะ แล้วก็คือนั่งลงไปที่ส้นเท้าของเรา แล้วก็ทิ้งตัวลงไปเลย ส่งแขนของเราไปที่ข้างหน้า แบบนี้ แล้วก็เอาหน้าผากของเราวางไว้ที่แมทเสื่อ พยายามกดก้นของเราลงที่ส้นเท้านะคะ แล้วก็พยายามยืดพามือของเราไปข้างหน้านิดนึง ให้แขนเราตึงๆ เป็นการยืด ตั้งแต่ก้นของเราไปจนถึงปลายนิ้ว และหายใจลึกๆยาวๆ การเล่นโยคะเป็นการที่เราขยับร่างกายพร้อมกับลมหายใจของเรา รวมถึงการที่เรา ค้างไว้ที่ท่าใดท่าหนึ่ง เราก็หายใจให้ลึกและยาวนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมค่อยๆเดินมือของเราทั้งสองข้างออกไปนอกเสื่อนะคะ ขยับหน้าผากเราได้นิดนึง เราจะ เอี้ยวตัวของเราไปทางด้านขวา ตอนนี้มือของเราทั้งสองข้างอยู่ที่นอกเสื่อ และเราสามารถเอามือซ้ายของเราวางไว้บนมือขวาได้ และก็วางหน้าผากของเราไว้บนเสื่อ เป็นการยืดลำตัวด้านซ้าย หายใจลึกๆ ออกยาว ลึก ออกยาว คราวนี้ค่อยๆเดิน เดิน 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 ยกหน้าผากเราขึ้นมาก่อน และเดินมือของเราไปที่ด้านซ้ายบ้างนะคะ ตอนนี้มือของเราสองข้างอยู่ที่นอกเสื่อ สามารถเอามือขวาวางไว้บนมือซ้ายได้ และเอาหน้าผากเราวางไว้ที่พื้นเหมือนเดิม ยืดลำตัวซีกขวา หายใจเข้าลึก ออกยาว เข่าลึก ออกยาว คราวนี้ค่อยๆเดิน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 กลับขึ้นมาตรงกลางที่ Child Pose ถ้าพร้อมก็ค่อยโยกสะโพกขึ้นมา โยกแขนขึ้นมา แล้ววางมือของเราใต้หัวไหล่ มาที่ท่า all four position หรือเรียกว่าท่าโต๊ะนะคะ table top โอเค สังเกต เช็คร่างกายของเราว่าข้อมือของเราอยู่ใต้หัวไหล่หรือเปล่า เข่าของเราอยู่ใต้สะโพกหรือเปล่านะคะ ความกว้างของมือก็จะห่างประมาณหัวไหล่ ความกว้างของเข่าก็จะห่างประมาณสะโพกนะคะ เราจะมาทำท่าแคทคาวกันนะคะ คราวนี้เวลาเราหายใจเข้า เราปล่อยหน้าท้องลง แล้วเราก็เชิดอกขึ้นไหล่ห่างหู เวลาเราหายใจออกเราจะโค้งหลัง คางชิดอก หายใจเข้าแอนหลังนะคะ กดไหล่ลงให้ไหล่ห่างหูและเชิดหน้าขึ้น หายใจออกโค้งเยอะๆ คางชิดอก หายใจเข้าแอนเยอะๆค่ะ เยอะๆ หายใจออกโค้งเยอะๆ หายใจเข้าลึก และหายใจออกยาว คราวนี้กลับมาที่ตรงกลางค่ะ และให้วางข้อศอกของเราที่แมทของเรา แล้วก็ทิ้งสะโพกของเราลงไปด้วยนะคะ แขนของเราทั้งสองข้างจะขนานกัน ปลายนิ้วชี้ไปที่หน้าเสื่อ แล้วหายใจเข้าแล้วแอนอกขึ้นนะคะ จะรู้สึกได้ตอนนี้เราจะเริ่มรู้สึกได้ถึงหลังของเราที่มันจะมีการแอน curve ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ มันจะทำให้เราได้พาหลังของเราเนี่ยที่อาจจะเกิดจากการนั่งนานๆ แล้วก็เริ่มงอ แต่ถ้าเราทำท่านี้หลังของเราก็จะกลับมาที่ท่าที่เป็นปกติ ก็คือจะมีการแอนนิดๆที่หลังล่างนะคะ จริงๆท่านี้สามารถค้างได้นานหลายนาทีเลย อย่าลืมพยายามกดไหล่ลงนิดนึงนะคะ ไม่เอาแบบนี้นะ เอากดไหล่ลงแล้วก็ไหล่ห่างหู และไม่กั้นลมหายใจ คราวนี้ค่อยๆวางอกลง แล้วพลิกตัวมานอน จากนี้กอดเข่าขึ้นมาเลยค่ะ กอดเข่า ให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังกอดตัวเราเอง นะคะ กอดแน่นๆเลย แล้วก็เอนไปทางซ้ายทางขวา นวดหลังของเรา เอนซ้าย เอนขวา โอเค จากตรงนี้ ให้เรากอดเข่าซ้ายขึ้นมาอย่างเดียว และทิ้งขาขวาลงไป และกอดมาให้แน่นขึ้น ให้เข่าของเราชิดที่หน้าอกเราเลย นะคะ และทีนี้ชันเข่าขวาขึ้นมา แล้ววางข้อเท้าซ้ายไว้บนต้นขาขวา แบบนี้ หลังจากนั้นเราจะสอดมือ เอามือซ้ายเราเนี่ยจะสอดเข้าไปตรงกลาง ตอนนี้ขาของเราเป็นเหมือนเลข4ใช่ไหมคะ เอามือซ้ายของเราสอดเข้าไปตรงกลาง มือขวาของเราอยู่ข้างนอก และจับไปที่ หน้าแข้งของเรา หายใจเข้าก่อน หายใจออกพยายามกดขาของเรามาให้ชิดอกให้มากที่สุด ตอนนี้เรากำลังยืดก้นของเราฝั่งซ้ายนะคะ หลายคนอาจจะตึงมากท่านี้ก็ เอาทำเท่าที่เราทำไหว เราไม่จำเป็นจะต้องดูคนอื่นว่าใครทำได้มากกว่าเรานะคะ เราทำในแบบของเรา และกดลงมาและหายใจลึกๆ คราวนี้คลายออกนะคะ และเปลี่ยนข้างบ้าง คราวนี้เรากอดขาขวาขึ้นมา ขาซ้ายเรายืดไปยาวๆ และชันขาซ้าย วางขา ข้อเท้าขวาวางไว้บนต้นขาซ้าย สอดมือขวาเข้าไปตรงกลาง มือซ้ายอยู่ด้านนอก และจับที่หน้าแข้งฝั่งซ้าย หายใจเข้า หายใจออกยาว หายใจเข้า และหายใจออกยาว หายใจเข้า หายใจออกยาว คราวนี้ค่อยๆคลายขาออกนะคะ และกอดเข่าอีกรอบนึงข้างซ้ายกอดแน่นๆ ยก ตัวเราขึ้นมาด้วยนะคะ เราดูว่าเราสามารถที่จะจูบเข่าเราได้ไหม ว้ โอเค แล้วคราวนี้ถ้าใครได้พยายามโลตัวขึ้นมานั่งเลย พอเราโลตัวขึ้นมานั่งแบบนี้ นะคะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกเราบิดมาที่ด้านขวา มือซ้ายจับเข่าขวาไว้ หายใจเข้าอีกรอบนึง และหายใจออกบิดไปที่ด้านหลังมองผ่านไหล่ขวาไปเลย หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง และหายใจออกบิดมาที่ด้านซ้าย หายใจเข้าอีกที และหายใจออกบิดให้มากกว่าเดิม และกลับมาที่ตรงกลางนะคะ คราวนี้ทุกคนนั่งในท่าขัดสมาธิสบายๆ หลังตรงนะคะ เอามือเปิด ไปที่ด้านบน และค่อยๆหลับตาค่ะ หลังจากที่เราได้ยืดคลายกล้ามเนื้อในบางส่วนแล้วนะคะ วันนี้วิอยากจะมาแนะนำการทำ affirmations มันคือการ บอกตัวเราเองยืนยันในบางสิ่งที่เราอยากจะเชื่อ และอยากให้มันจะเป็นจริงนะคะ การกระทำของเราความคิดของเรา มันก็จะเป็นไปตามสิ่งที่เราบอกย้ำกับตัวเองนะคะ affirmation วันนี้ ที่อยากจะ ให้ทุกคนลองบอกกับตัวเองเป็นคำง่ายๆ เป็นสิ่งที่เราทุกคนก็ต้องการให้มันเป็นความจริงนะคะ ตอนนี้ขอให้ทุกคนหายใจเข้าลึก มาที่กลางอกของเรา และหายใจออก ยาว เวลาเราหายใจเข้าอกเราพองขึ้นมา และหายใจออกยาว หายใจเข้ามาที่กลางอก และหายใจออกปลดปล่อยทุกสิ่งที่เราไม่อยากจะเก็บไว้นะคะ อยากจะชวนให้ทุกคนมาพูด affirmation ตามวี่สามารถพูดในใจก็ได้ หรือว่าจะพูดออกเสียงก็ได้นะคะ ทุกครั้งที่เราพูด แล้วก็หายใจ ส่งพลังงานเข้ามาที่กลางอกของเรา พร้อมแล้วมาเริ่มกันนะคะ วันนี้เราจะมีความสุข วันนี้เราจะตั้งใจทำตามเป้าหมายของเรา วันนี้จะเป็นวันที่ดี ให้ทุกคนหายใจเข้าลึกไปที่กลางอกอีกครั้งหนึ่ง และหายใจออกยาว ทุกคนอาจจะมี affirmations ที่อยากจะบอกตัวเองแตกต่างกันไปนะคะ ให้ลองดูว่ามีสิ่งไหนที่เราอยากจะเชื่อและอยากให้มันเป็นจริง เราสามารถบอกตัวเราได้ทุกวัน ยิ่งเราบอกซ้ำย้ำกับตัวเรา เราก็จะเชื่อในสิ่งนั้นนะคะ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่มาฝึกด้วยกัน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรง นามัสเตค่ะ